วันนี้แฟนคลับมามากมายนะครับอย่าชูป้ายไฟนะครับผมแต่บางคนข้างหลังนะครับศิษย์เจ้าแม่กวงอิมนะครับ
อ๋อ เขาเขากระซิบมาเขาบอกหัวสิงโตที่กำลังจะเชิดเนี่ย
ฮะ
อ่าอภินันทนาการจากคุณบอลเชิญยิ้ม
ครับผม
นะฮะใช่ไหมฮะเมื่อกี้ใครกระซิบบอกผมรับผิดชอบในการพูดด้วยนะครับ
ไอหัวเถิกเนี่ย
เดี๋ยวนี้ต้องพูดกันแบบนี้เลยการันตีไม่ใช่ป้อมการันตี
ครับผม
เป็นพระครูป้อมการันตี
ชมครับคณะที่สามครับ
ถ้าพร้อมแล้วเขาบอกว่าเสียงตบมือไม่มีแล้วมันจะเริ่มได้ยังไงเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับให้กับศิษย์เจ้าแม่กวงอิม
นี่นะครับทีมงานนี้ก็ไม่ธรรมดาครับผ่านสนามการแข่งขันมามากมายครับ
ครับ
ได้รับรางวัลหลายๆสถาบันนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนเพจด้วยชุมชนคนรักสิงโตนะครับแล้วก็พี่มานะ เอฟ ซี นะครับทุกๆ Facebook ที่มาร่วมกันประชาสัมพันธ์ในงานประจำปีของวัดราชคฤห์นะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับขอบคุณไปยังทีมงานของรัตนศิลปากร
แอล อี ดี ด้วยตัวนี้
อ้าวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ในวงการสิงโต
ครับ
นะครับขอบคุณครับที่นำสิ่งดีๆสิ่งงามๆสวยๆนะครับ ลูกหลวงพ่อแพรเขาโปรยดอกเหมยออกมา
ขอบคุณครับ
อ่า
อ่ะ วัดไอ้วัด
ขอบคุณลุงเป้าด้วยนะครับผมที่นำเงินติดดอกเหมย
วัด โสวัดโสวัด
คุณคุณวัดพันท้ายเหรอ
เอ่อ ทีมทีมงานกงอินครับนำเงินไปติดดอกเหมยหน่อยนะครับที่โต๊ะกรรมการไปเอาเงินไปติดดอกเหมยหน่อยครับ อ๋อเอาไปแล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องครับพี่ แฟนคลับของคุณ วัด เขาบอกว่าเมื่อกี้ก็มาไม่ทัน
อ่ะ
ข้าวรางวัลตามมาให้
ครับผม
นะ
เขาบอกให้ทอนมาสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ ถ้าเป็นจันแรมเป็นคนใช้ไม่ได้มันก็จะเก็บไว้เองหรอกแต่นี่มันด้วยใจไงนะก็ถือว่า
ฮะ
อะว่า ว่าหมายเอาเสร็จแล้วชิบหายแล้วมึง <laughs> นี่ครับสิงโต สวยสดงดงามนะครับเขาเรียกสิงโตประดับไฟ เขาบอกว่าหกห้าหกห้า
ขอบคุณเสียงตบมือครับศิษย์เจ้าแม่กวงอิมครับ สวยสดงดงาม
อันนี้ อันนี้เขาจดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ
ไม่จดครับไม่จด จริงๆแล้วคนเชิดหางนี่ส่วนมากตัวขาวนะเพราะตอนเล่น แอล อี ดี ตัวดำมาไฟดูดหลายรอบไงดำ
ไม่ใช่ผมถามแต่เขาจดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ไม่ได้จดไม่ได้จด
ถ้าไม่จดลิขสิทธิ์อ่ะแล้วคณะศิษย์เจ้าแม่กวงอิมวะถ้าไม่จดลิขสิทธิ์ดีๆอย่างเงี้ยสิงโตคณะไหนจะเอาไปทำอย่างก็ได้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับ ผมขี้เกียจทะเลาะกันเหมือนยาวยุทธยาครับ
ไปนะครับช่วงนี้ครับความ
ขึ้นไปแล้ว
นี่ครับ
มาคุณจ๋อง จะให้สวยต้องปิดไฟนะโชว์ไฟตัว
ปิดใจไปไหนอ่ะ
ขอบคุณเสียงตบมือครับ
ทำไมต้องปิดเขาจะมองไม่เห็นแป้นเลยดิ
นี่ครับนี่
นี่ก็บ้าเอาตามผมเหมือนกัน เออนี่นะครับความสามารถของเขาศิษย์เจ้าแม่กวงอิมครับโดย
โอ้โห
นี่ครับ
เฮียหยีของเรา
ความสวยงามครับ
ไม่มีสลิง ไม่ใช้ stand-in นะครับ
ฮะ
ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ใช่
ชอบอกชอบใจในการแสดงครับตบมือดังๆนะครับ
คุณจาแล้วครับ
ครับ ว่า
ผมได้ข่าวมาว่า คนที่กำลังทำการแสดงเชิดสิงโตเนี่ย
ครับผม
เขาจะมีข่าวดีอยู่ไม่กี่วันนี้นะครับ
ครับ
อ่ะเขาจะ
ว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าว
เห็นไหม <laughs> ไอ้สันขวานมันรู้ดี
นี่อยู่เขตธนบุรีจริงๆนะเนี่ย
ทำไม
โอ้โหสมโนประชากรนี่สุดยอด
<laughs> ครับก็จะมีข่าวดีนะครับเพื่อนพ้องวงการสิงโต
ครับ ครับผม
นะครับเขาก็จะได้มีงานมงคลสมรสสมรักนะครับอ่าก็ถือว่าวันที่สิบสองมีนา
ครับผม ครับผม
นะครับที่ใช่ไหมใช่ไหมสิงโตใช่ไหมใช่ไหมอันนั้นยักหน้าเลย
ครับ
นะ <laughs> ครับอ่าก็ถือว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ครับทำความดีเป็นสิ่งที่ไม่น่าอาย
ใช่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 
ครับผม
นะครับก็บอกต่อๆกันนะครับในวงการใครว่างก็ไป
ครับ
นะครับ และนี่คือนิมิตใหม่ในวงการสิงโตครับ
ครับผม
นะใครที่อยากจะทำ ในสไตล์เดียวกันอย่างนี้ ก็ได้เช่นกันเพราะไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะ
ครับ
เอามีหลายคณะใช่ไหมอ่า ที่เกียรติต้องมานั่งโต๊ะสรยุทธ์ มาเถียงกันอีกอะ ใครมาก่อนใครมาหลัง
โอ้โห
ขอบคุณเสียงตบมือ
ปรบมือสักครั้งครับ
นี่ครับ สวยสดงดงามครับ รีราครับ
และนี่คือความแข็งแกร่ง
ครับ
ความสง่างามของสิงโต
นี่แหละครับตบมือสักครั้งครับ
โอ้โหเจ้าแม่ กว งอิม
ครับ
นี่ครับหลายๆสถาบันครับ ได้รับถ้วยรางวัลมามากมายครับผมทีมงานนี้ ขอบคุณแฟนคลับด้วย
ไหนขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเอา
เขาเป็น
ไม่ดังเลยอ่ะไอ้รอบนะ
เขาเป็นแฟนคลับของซัดดำแต่ว่าเขาไม่ได้เอาป้ายไฟมาวันนี้
อ๋อนะครับ
เอามาฮะแต่ทางวัดยึดไปก่อน
อย่าอย่ามันมันบังคนข้างหลังเขา
อ่า
ก็อย่าลืมนะครับวันที่สิบสองเป็นวันดีของเขานะครับคุณซัดดำใช่ไหมอ่า
ฮะ
ต่อตัวก็ดี ต่อตัวก็ดีเชิดหัวก็สวย
นี่นี่
อ่า
ผมเคยไปอยู่เขาเล่นกระบอกการต่อตัวนะ
มันแต่งตัวนานมากเลยยืนแดดร้อน
ขอบคุณครับเสียงตบมือที่มีให้ครับ ทีมงานศิษย์เจ้าแม่กวงอิมครับ
กองเชียร์เอาหน่อยกองเชียร์เร็ว
ไม่ได้ยิน
อ๋อซัดดำ
อ๋อตาดำเหรอ
เมื่อวานแม่งถ่ายรูปใส่เกงในตัวเดียวยืนถ่ายรูปอ่ะ
ครับ
ใคร
ตกชัดดำคิดว่าเขาบอกข้าวหลามมาด้วย
ไอ้สันดาน อันนี้เราไม่รู้ไอ้สันฝานมันรู้
ฮะ ครับ
เขาบอกแกงเหมือนกันแต่มันคนละหม้อ ความสง่างามของสิงโตแต่ละคณะนะครับ และเสียงปรบมือคือกำลังใจ ให้กับสิงโตศิษย์เจ้าแม่กวงอิม บริหารงานโดย
เฮียหยีฮะเฮียหยีของเรา
หมายเลขโทรศัพท์
เฮียหยีแล้วก็คุณบอม นะครับสำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะครับนะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หกเฮียหยีนะครับนะกับคุณบอมของเรานะ
นี่ครับเสียงจังหวะกองมโหรีนี่ตีแล้วใจครับโดยคุณแจ็คลูกเจ้าพ่อธงชัย
ฮะ
สิงโตเก่าลูกหลานสิงโตเก่า
ขอบคุณมากครับเสียงตบมือครับ
อะไรนะข้างๆซ้ายมือบอกไงสะดาม คอแหกแล้วไอ้คอแหกไอ้คอคอแหก
คอแหก คอแหก
มันตะโกนไม่ไหวแล้ว
นี่นะครับสิงโตระดับชั้นแนวหน้าของประเทศไทยครับหลายๆสนามครับที่ไปทำการแข่งขัน
นะ พละกำลังก็เหลือเฟือมากเลยนะครับพญาสิงห์ของสิงโตศิษย์เจ้าแม่กวงอิม
นะครับ เป็นทีมงานที่สามมาคุณจ๋อง
ครับ ครับผมวันนี้มีห้าคณะ
ครับต่อจากนี้เป็นลูกหลวงพ่อโอภาสี
โอ้โห
ครับ
สิงโตผู้เป็นอมตะ
ครับผม
นะ ผมยังบอกนะครับศิษย์วัดนันชีก็ยังรับงานอยู่นะครับ
ใครฮะ
อาวุธแกยังรับงานอยู่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะได้สิงโตรุ่นเก่าๆนะครับไปประดับในงานของท่านก็ได้นะ
ฮะ เก่าถึงขั้นปัดฝุ่นไหม
ก็ถือว่าเป็น ชั้นครูนะ
ชั้นครูชั้นครูครับพี่อู๊ดวัดลังชี
นะชั้นครู อ่าเพราะว่า
นะครับนะ
คุณอีทลูกชายของอาวุธเนี่ยเป็นเพื่อนเรียนร่วมห้องกันมาเขายังบริหารแทนคุณพ่อเขา
ฮะ ครับผม ฮะ
นะครับก็ถือว่าสิงโตสิงห์ชีถ้าเกิดไปไหนก็ยังได้อาวุธเดินแต่งชุดไป
ครับ
นะ
พอดีผมเล่นสิงโตน้อยผมเลยไม่ค่อยรู้จักใคร
สมัยก่อนถ้าเป็นเจ้าพ่อพระเพลิงต้องลุงหยัด
ฮะพี่หยัดทำขนม
อ่า อ่า
นะ
ถ้าเป็นสิงโตทางทางวัดบุคโลนี่
ครับ
เฮียซงปูปาน
ครับผม
นะฮะ และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับสิงโตผู้เป็นอมตะอีกหนึ่งคณะคือ
ครับผม
พี่ตีโอภาสี
ลูกหลวงพ่อโอภาสีครับผมตอนนี้ชมก่อนครับนะศิษย์เจ้าแม่ กวงอิมครับนำเสนอความสวยสดงดงามตื่นเต้นเร้าใจยิ่งใหญ่
หมุนติ้ว
นี่นะครับความสามารถครับ ขอบคุณเสียงตบมือครับ สวยสดงดงามครับศิษย์เจ้าแม่กวงอิมครับ
ใครจะให้รางวัลอีกให้ได้นะครับนะตอนนี้สิงโตยังอยู่บนเสาอยู่
ครับผม เชิญครับ
นะครับนะจุงบุตรมือจึงมือบุตรฉุดมือหลาน
อ่ะเดี๋ยวเราจะดูด้วยว่าใครจะให้รางวัลสิงโต
เออ ว่าใครจะให้เป็นคนแรก
ไม่ต้องรีบครับผมอยากจะดูคนเอารางวัลมาให้สิงโตหน่อยเร็ว
นะ
เออ เอาละเอาละ
ถ้าเข้ามาไม่ถึงยกมือได้นะครับนะ
หันหันไปด้านซ้ายครับ
เดี๋ยวทีมงานจะเดินไปหาท่านก็
หันไปด้านขวา
อามาทางนี้หนู
ให้ใครจะให้คนแรก
ทีมงานทีมงานมาทางขวามือหน่อย
ทีมงานทีมงานมานี่ครับ
เอารางวัลให้สิงโตหน่อยทีมงาน
ทีมงานศิษย์เจ้าแม่กวนอิม นู่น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 อ่ามามามาอ่าคนแรก
อ่า ชูมือเลยครับ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
นะระหว่างสิงโตกำลังอยู่บนเสานะครับนะ
อ่า
ก็ข อบคุณสำหรับเฮียชิโร่ด้วยนะครับ หนึ่งพัน บาทขอบคุณสำหรับลุงเต้าด้วยนะครับห้าร้อยบาทนะครับที่นำมาเออมาติดดอกเหมย
ครับผม อ่ะ อ่ามีใครมีอีกไหมครับนะ
ยิ่งยิ่งให้ยิ่งรวยครับ
ครับระหว่างสิงโตอยู่บนเสาครับเชิญเลยนะครับ
คนที่หนึ่งให้มาแล้วคนที่สองอยากเห็น
ครับ เอารับรางวัลก่อนครับเฮ้ยตังนี่ว่าเฮ้ยเล่นตังก่อนด้วย <laughs> โอ้เด็กกลัวเด็กกลัวเด็กกลัว
เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ครับเอออยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ
มีไหมอ่ะ
ครับอ้าวใครจะให้อีกชูมือนะครับนะ
อันนี้ไงน้องกระตังจะให้อีกแล้วเลย
อ้าว ฮะ
น้องกระตัง นะครับ
ครับใครใครจะให้ก็ให้นะครับผมเรารอได้ถึงสามชั่วโมง
โอ้โห
อ่า
นะครับ
เขาคือศิลปินตลกตัวน้อยๆน้องกระตังเชิญยิ้ม
ครับ ครับ
นะฮะ ถือว่ามียิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งมียิ่งให้
ขอบคุณครับขอบคุณทุกรางวัลที่มอบให้ครับเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับนี่อ้าวอุ้มกันไปสิงโต
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สิงโตจะได้อวยพรให้
เพราะว่าทุกๆคณะนี่เขามากันด้วยเอ่อด้วยใจจริงๆนะครับเพราะว่ามาร่วมด้วยช่วยกันกับทางวัดราชคฤห์
คงจะมีงานดีๆอย่างนี้ให้ท่านได้ชมอีกต่อไปนะครับในวันข้างหน้า
ครับ ถ้า
ถ้าเรามีผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่แดงโกบอ
ครับผม
นะครับเฮียหลอตลาดภูโปโต้
เฮียธนสารสุวรรณชัยทัศน์ครับ
และเด็กหนุ่มไฟแรงครับ คุณซีโน่
ครับผม
นะก็ถือว่ายิ่งให้ยิ่งรวย นะครับ
นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับอปพลเขตธนบุรีครับทุกๆท่าน
อันนี้ขาดขาดเสียไม่ได้ นะ
นะครับ
ขอบคุณร้านค้าร้านขายทุกร้านและก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดแห่งวัดราชคฤห์แห่งนี้ครับ
ครับ ครับผมขอบคุณนะครับทุกๆรางวัลที่มอบให้เลยนะครับผม เฮงๆรวยๆครับ มั่งมีสีสุขทุกท่านเลยนะครับ
มาอีกแล้วแต่คณะนี้ก็เป็นขวัญใจนี่คุณสันเหมือนกันนะครับคุณสันก่อสร้าง
ครับ ครับผม
เขาไปมอบให้อีกหนึ่งร้อย เขาบ้านอยู่หลังศาลเจ้าพ่อเขาตก
ครับ
ผมรู้จักเพราะว่าเขาก็เป็นสิงโตเก่าเหมือนกัน
ลง
นะ เอ่อมีไหม พญาสิงห์หันซ้ายหันขวา
พระ
มองไปข้างหน้ามองไปข้างหลัง
มองไปข้างหลัง
มีไหมครับใครจะให้รางวัลอีกเชิญ
ยกมือเลยนะครับน่าจะให้ทีมงานเดินไปรอบสุดท้ายครับ มายากล ดูเยอะไง
ไม่ใช่ท้องน้ำหลวง
อ่ะ ฟังกันต่อเลยครับสามผลงานเพลง
หลังจากที่กินอิ่มแล้วหนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อน
ครับผม
ใครจะให้รางวัลเด็กตีเม้งบ้างไหมเนี่ยเออเก่งมากเลย
แล้วคนตีกลอง
ความสามารถล้วน
เออ
เอาคนตีกลองไปอยู่ข้างหน้าบังสวินเลย
เออ เออมันตีเป๊ะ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 ด้วย อ่า
นี่ครับ อิ่มแล้วไง
หลังจากทานต้นยาวิเศษหรือว่าดอกเหมยที่เป็นยาวิเศษพละกำลังเหลือล้นครับนะสมกับจะเป็นเจ้าบ่าวอีกไม่กี่วันนี้ นะคุณอะไรนะ
สัดดำจริงยังไม่ได้ซื้อสัดดำหรอก
อยู่บางโพคิดถึงบางโพ
อ่ะ
ส่งกันต่อครับช่วงนี้ครับ นี่ครับ
ความสามารถครับนี่นะครับนะ
มากันแบบ ขอบคุณครับเสียงตบมือที่มีให้ครับ
โอ้โห
นี่นะครับศิษย์เจ้าแม่กวงอิมครับ
ครับผมช้าๆไว้ช้าๆดำ
โอเคครับ พละกำลังเหลือล้นครับทีมงานนี้
ครับผม
โดยเฉพาะคนเชิด
อ่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นกำลังใจกันครับเพื่อนพ้องน้องพี่
ครับผม
นะฮะก็สนิทสนมกันกับคุณก้อคุณก้อวัดท่าพระนะครับศิษย์หลวงพ่อเกสร
ครับ ขอบคุณพี่ตุ้มแม่กัลยาด้วยนะครับผม
อ่า
นี่ครับ เออไอ้หนู
เฮ้ย โอ้โหลูก
อะไร
โอ้ย
เกือบคอย่นแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียงปรบมือดังๆครับศิษย์เจ้าแม่กวงอิมครับ
ครับผม นี่ก็ทีมงานครอบครัวใหญ่ครับทีมงานนี้
ขอบคุณเฮียหยีด้วยครับนะ
ก็ขอบคุณนะครับสิงโตทุกๆคณะที่มาร่วมทำการแสดงในงานประจำปีของวัดราชคฤห์
ครับผม
นะครับผมขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้นำทีมงานนะครับทุกๆท่านเลย
อีก